You suck Y O U S U C K แปลเป็นไทยก็คือ มึงน่ะห่วย ไอ้ห่วย ไอ้กาก แน่นอนว่าคำด่านี้ใครโดนแบบนี้ต้องมีเคืองแน่นอน ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยปล้ำมีนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่ถูกแฟนๆด่าคำว่า You suck เขาผู้นี้กลับไม่ได้รู้สึกอะไร อีกทั้งเขากลับมองว่าคำด่านี้คือคำพูดให้กำลังใจเขา ใช่แล้วครับ ผมกำลังจะพูดถึงเขาผู้นี้ Kurt Angle ทำไมนักมวยปล้ำคนนี้ถึงชอบให้คนดูด่าแบบนี้ และไอ้คำนี้มันมีต้นกำเนิดมาจากใคร วันนี้สถานีมวยปล้ำจะเล่าให้ฟัง ก่อนจะมารู้ต้นตอของคำด่า สถานีมวยปล้ำจะพามารู้จักเขาผู้นี้กันก่อน โดย KurtAngle นั้นเป็นนักมวยปล้ำสายเทคนิคที่จัดอยู่ในระดับท็อปของวงการในช่วงที่เขายังคงปล้ำอยู่ KurtAngle นั้นสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร หนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้ว KurtAngle เริ่มปล้ำครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และได้ retire ไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ท่าไม้ตาย Angle Slam และ Angle Lock ครั้งหนึ่งในช่วงต้นๆปี สองพัน เขาผู้นี้ถูกยกย่องว่านี่คือนักมวยปล้ำที่เก่งที่สุดในโลก แน่นอนว่าชายคนนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา และผลงานเขาผู้นี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เขาเป็นถึงระดับแชมป์โลก เป็นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล เป็นแชมป์ ยู เอส แชมป์แท็กทีม ผู้ชนะ King of the Ring ในปี สองพัน และแชมป์อื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี หรือสมาคมชั้นนำต่างๆ นอกจากนี้ก่อนที่เขาจะมาเป็นนักมวยปล้ำอาชีพ ในอดีตนั้น KurtAngle เคยเป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกมาแล้ว ในกีฬามวยปล้ำสมัครเล่น เรียกว่าชายคนนี้คือชายที่สมบูรณ์แบบอีกคนหนึ่งในวงการมวยปล้ำเลย ซึ่งหาได้ยากมากๆ ที่จะมีนักมวยปล้ำครบเครื่องแบบนี้ และในเมื่อ KurtAngle มีความสามารถมากมายขนาดนี้ ทำไมแฟนๆถึงใจดำ หรือเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรเกลียด KurtAngle กันมากนัก คำตอบคือไม่ได้เกลียดอะไรเลย แน่นอนว่า character ของนักมวยปล้ำหนึ่งวงจรของพวกเขา พวกเขาจะต้องเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะ และพอถึงช่วงเวลาอิ่มตัวแล้ว พวกเขาก็จะพลิกบทบาทมาเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายอธรรม และ KurtAngle ก็ต้องผ่านวงจรเหล่านั้นมาแล้ว ไม่ว่า KurtAngle จะเป็นตัวดีหรือตัวโกง แต่คนดูทั้งสนามหรือนอกสนามก็ตาม ก็พร้อมใจการตะโกนคำว่า You suck เขาผู้นี้อยู่เสมอ และนี่ก็คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าคนดูไม่ได้เกลียดอะไรในตัวของนักมวยปล้ำผู้นี้เลย หรือคำนี้ก็เป็นคำแซวล้อเล่นกับ KurtAngle ยังไงอย่างนั้น แล้วคำว่า You suck ต้นตอของคำนี้มันมาจากไหน สถานีมวยปล้ำจะพาย้อนกลับไปในต้นต้นปี สองพันสอง ของศึก SmackDown KurtAngle ได้ออกมาพูดบนเวทีในเรื่องที่ไม่ได้ชิงแชมป์โลก แต่ในระหว่างเดินออกมานั้นก็มีเสียงคนดูตะโกนด่า You suck You suck You suck เป็นระยะระยะ แต่นั่นก็ไม่ได้ชัดเจนพอกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น เคิร์ตได้ลำพึงลำพังกับตัวเองในหลังฉากของศึกสแมกดาวน์แต่ทันใดนั้นเอชก็ได้ออกมาพูดคุยด้วยเอชเดินมาพร้อมถือภาพแห่งความหลังที่ทั้งสองคนนั้นเคยปล้ำด้วยกันเพราะครั้งหนึ่งสองคนนี้รวมถึงคริสเตียนด้วยเคยอยู่ทีมเดียวกัน จากการที่ได้พูดคุยกับเอชจากที่ตัวเองรู้สึกผิดหวังเมื่อได้มาพูดคุยกับเอชและเอชได้ส่งภาพให้ก็ทำให้เคิร์ตนั้นยิ้มได้แต่รู้หรือไม่ที่เอชส่งให้เคิร์ตดูนั้นข้างหลังของภาพถูกเขียนว่าไอ้ห่วยและก็อีกสารพัดคำด่าเลยที่ถูกเขียนขึ้นจากน้ำมือของเอชและกว่าเคิร์ตจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้วเอชนั้นหนีไปแล้ว และในค่ำคืนนั้นสองคนนี้ก็ได้เปิดศึกใส่กันทันทีแน่นอนว่าศึกบาดหมางครั้งนี้สองคนนี้ไม่จบง่ายๆแน่ๆ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา KurtAngle ได้ออกมาพูดบนเวทีเคิร์ตพูดด้วยน้ำเสียงน้อยใจและก็ได้ลำพึงลำพังบอกกับตัวเองและก็คนดูว่าเขานั้นเป็นถึงระดับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกแต่ทำไม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กลับไม่เห็นค่าเขาเลยพอพูดไปสักพักก็มีเสียงคนดูตะโกนด่า You suck You suck และ You suck และหลังจากนั้นเอชก็เข้ามาขัดจังหวะ เอชได้พูดว่า ฉันรู้ว่าแกคือฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกแกเก่งจริง KurtAngle และสิ่งนี้แหละที่ทำให้แฟนๆต้องพูดกับคำพูดอะไรบางอย่างที่พิเศษมากๆให้กับแก KurtAngle รู้ไหมเมื่อแกพูดประโยชน์อะไรก็ได้จบลงแฟนๆมวยปล้ำเนี่ยฉันคิดว่าพวกเขาจะพูดคำว่า You suck ให้กับแกยังไงล่ะ หลังจากจบบทสนทนาของเอชเวลา KurtAngle จะพูดอะไรก็ตามคนดูก็จะตามด้วยคำว่า You suck You suck และ You suck ไอ้ห่วยไอ้กากเด็กเล็กชายหนุ่มสาวสวยหรือแม้กระทั่งคนชราพร้อมใจตะโกนด่า KurtAngle ว่า You suck ทั้งสนาม
Cut it out! That's enough! This conversation's over.
เมื่อได้ยินเสียงด่าของคนดูทั้งสนามแบบนี้ KurtAngle ก็เริ่มประสาทเสียตนก็เลยตัดบทพร้อมบอกให้ทีมงานเปิดเพลงตัวเองเพื่อให้ตัวเองกลับไปหลังฉากแต่ทันใดนั้น KurtAngle ก็คิดขึ้นมาได้ทันทีว่าเพลงเปิดตัวของตัวเองนั้นอย่างเพลง Metal มันไปเข้ากับจังหวะของคำด่า You suck พอดี เมื่อเป็นอย่างนั้นเคิร์ตก็รีบสั่งเบรกเพลงตัวเองแต่ไม่ทันแล้วคนดูต่างพร้อมใจกันพูดว่า You suck พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
Edge feet over his head at Backlash.
เหตุการณ์นั้นเรียกว่าเป็นฝันร้ายที่คงยากจะลืมเลือนสำหรับ KurtAngle เลยเปิดตัวแต่ละทีมีเด็กคนตะโกนด่า You suck You suck You suck หรือแม้แต่เขาจะพูดอะไรก็ตามคนดูก็จะตะโกนด่า You suck You suck และยิ่งไปกว่านั้นในช่วงเวลาไล่ๆกันนั้น KurtAngle ก็ได้ไปแพ้กับเอชในแมตช์ที่ใครแพ้ต้องโกนผมนั่นก็ทำให้เคิร์ตต้องถูกโกนผมไปในที่สุดและเหตุการณ์นั้นสถานีมวยปล้ำก็เรียกชายคนนี้ว่าหลวงพี่เคิร์ตนั้นตั้งแต่นั้นมาตอนนี้หลวงพี่เคิร์ตฟื้นตัวลุกขึ้นมาแล้วพร้อมตะโกนลั่น อาตมาจะเอาแชมป์โลก ตอนนั้น KurtAngle ทั้งหัวโล้นทำอะไรก็โดนด่า You suck เรียกว่าการกลั่นแกล้งของเอชในตอนนั้นสร้างความอับอายให้กับเคิร์ตเป็นอย่างมาก และคำว่า You Suck ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีก็ตาม หากเมื่อ KurtAngle ปรากฏตัวมาใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เมื่อไหร่ เสียง You Suck ก็จะตามออกมาเป็นทำนองของเพลงเมทัลมาโดยตลอด You Suck จากคำที่ถูกด่าแล้วโกรธ พอนานวันเข้า KurtAngle กลับรู้สึกเฉยชากับคำด่านี้ KurtAngle ไม่รู้สึกอะไรแล้วกับคำว่า You Suck และดูเหมือนว่าคนดูก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเหมือนกันกับคำด่านี้ แต่ว่าหากเมื่อ KurtAngle ปรากฏตัวเมื่อไหร่คำว่า You Suck ก็จะตามออกมาพร้อมกับทำนองเพลงเปิดตัวของเขามาโดยตลอด แม้ว่าบางครั้งเขาจะพลิกบทบาทมาเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายธรรมะแล้วก็ตาม แต่ยังไงคนดูก็ตะโกนด่า You Suck จวบจนถึงปัจจุบันนี้ จากคำด่าก็กลายเป็นคำเชียร์เป็นคำให้กำลังใจ ผมว่า KurtAngle ก็รู้สึกแบบนั้น เขารู้ว่าคนดูด่าเขาแบบนี้ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะแบบไหนก็ตาม เมื่อมีเพลงเมทัลดังขึ้นมา เสียงตะโกน You Suck ก็ดังตามขึ้นมาเช่นกัน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าคนดูเหล่านั้นยังคงรักและชื่นชมเขาผู้นี้อยู่เสมอ หากไม่มีเหตุการณ์นั้นคำว่า You Suck เราก็คงไม่ได้ยินแน่ๆ หรือแม้แต่ความนิยมของ KurtAngle ก็อาจจะลดน้อยลงไปตามกาลเวลาก็เป็นได้ แม้ว่าเขาผู้นี้จะมีความสามารถมากเพียงใด หากไม่ได้เสียงตอบรับจากแฟนๆ เขาผู้นี้คงไม่ได้มายืนตรงถึงจุดนี้ก็เป็นได้ ขอบคุณเอช ขอบคุณแฟนๆ และขอบคุณ KurtAngle ชายที่โดนด่าว่าห่วย แต่กลับชอบให้ด่าแบบนั้น เรื่องราวมวยปล้ำตอนหน้า สถานีมวยปล้ำจะนำเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก กดติดตามและกดแจ้งเตือนช่องของเราเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดที่จะฟังเรื่องราวแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ